หอมอร่อยมากเลยค่ะ กินให้ดูนะ นี่ หอมค่ะ หอมมัน อร่อย krumam floorkids สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแหม่มก็มาชวนเด็กๆทำขนมไมโลก้อนค่ะ ทานเองที่บ้านได้เลย ง่ายมาก เย้ มาดูกันเลยค่ะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ไมโลค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ สองถุงค่ะ สองถุงนะคะ แล้วนี่ไง เทใส่นี่แล้วหนึ่งถุง แล้วก็ไมโล three in one นะคะ สองถุงเหมือนกัน หนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเด็กๆทำหนึ่งถุงเล็กก็ใช้แค่อันนี้แค่หนึ่งซองนะคะ ให้มัน กลมกล่อมมากขึ้น แล้วก็ตัวนี้เป็นนมพร่องมันเนย หรือว่าครีมเทียมค่ะ ตัวนี้ใช้งานสะดวกนะคะ ใช้งานสะดวกเพราะว่าบีบรึบได้เลย แล้วก็ นี่ใส่อันนี้ด้วยเฟเรโรค่ะ ถ้าทำหนึ่งถุงก็ใช้แค่สามก้อนก็ได้นะคะ ที่มีเซตอยู่แล้วในเซเว่น นี่ค่ะ บล็อกน้ำแข็งนะคะ บล็อกน้ำแข็งถ้าเด็กๆมีที่บ้านเป็นบล็อกคิตตี้หรือเป็นบล็อกการ์ตูนยิ่งน่ารักเลยค่ะ ทำได้เลยค่ะ มาลงมือกันเลย เย้ ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่นะคะ เราก็เทลงมาแล้วหนึ่งซอง พรึบ ใส่ลงไป ใส่ลงไปอีกหนึ่งซอง อู้เป็นเขาเลยแหละปึ๊บ อ่าตรงกลางนะคะทำช่องตรงกลาง นี่เราไม่แกะต้องแกะนะมีช่องแบบนี้ แกะยาก จริงๆใช้เป็นช้อนตวงนะคะแต่ว่าปริมาณได้เลยฟืบ นี่นะคะหนึ่งช้อนตวงเลยค่ะหนึ่งทัพพีนะคะ นี่ใส่หมดเข้าเลยนะจ๊ะ แล้วก็ปริมาณสองซองใส่ลงไปเห็นไหมใส่ให้ทั่วเลยนะ very easy เราจะได้ทานขนมที่หายากหรอต้องสั่งจากต่างประเทศใช่ไหมจะรออะไรกว่าเข้ามาประเทศไทยตั้งนานมาแพงทำทานเองก่อนอร่อยแล้วก็เฟรโลเฟรโลเฟรโลคุณชอบเฟรโลมากเลยแม้กระทั่งเวลาไปทำวันเกิดต้องมีเฟรโลไปก่อนการด้วย เฟรโลเนี่ยค่ะกดนะกดนะกดนะกดลงไปกดลงไปเลยกดลงไปเลย บดอะไรเนี่ย เฟรโลเฟรโลเอาไปก็เอาไปก็เลยเอาไปก็แล้วก็ค่อยใช้ทัพพีบดจะได้ติดมือนะคะเออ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 ลงไปที่ขยะ เอานะค่อยๆคนทุกอย่างเข้ากันนะคะค่อยๆทำทุกอย่างเข้ากันเป็นชิ้นเดียวกันให้เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดอุ้ยรู้สึกว่าทำเลยไป เริ่มหลงเล็กไปนะคะถ้าเป็นกำลังใหญ่ง่ายนะ ใช้กำลังทำข้าวชามใหญ่ชามใหญ่ทำไปค่ะ หมดเลย ไม่ยากเลยค่ะแค่ทำทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกัน โอ้ยเรื่องยาวค่ะ
ขอชิมหน่อย อื้อหืออร่อยสุดๆต้องลงค่ะยังไม่ข้น ยังไม่เหนียวเลยนะคะต้องทำให้เหนียวต้องตัวไหมค่ะอีกสักหนึ่งนาทีนะเชฟกระจายให้ทั่ว เยอะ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 มากเยอะมาก พอเราใส่เฟอร์เรโรลงไปค่ะเราได้เจอถั่วกรุบๆกรอบๆด้วยค่ะมันจะทำให้รสชาติดีขึ้นเยอะเลยค่ะแต่ถ้าใครชอบถั่วนะคะก็ไม่ใส่เอาแค่เฟอร์เรโรได้เลยค่ะ ถ้ามีถุงอาหารก็ใส่ถุงอาหารได้เลยค่ะ โอเค เริ่มค่ะ ขอชิมหน่อย อืมอร่อย ใส่ครีมเลยใส่เลย ถ้าเราใส่ครีมแล้วคนนะคะมันจะง่ายขึ้น แล้วก็เขาก็จะเป็นสีแบบ สวยค่ะ ถ้ามีมือไม่มีครีมก็เอาไปปั้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวลองออกแบบครีมให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างตื่นเต้น เป็นน้ำแข็งค่ะน้ำแข็งบ้านไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะคะก็เลยได้เป็นลูกก้อนแข็งแบบนี้ ดูสิสวยด้วยไหนลองชิมดูก่อนนะคะแล้วทำเสร็จจะให้ดูอีกทีนะคะ อืม ถ้าทำเสร็จนะใส่ได้ถึงน้ำแข็งแค่ตู้เย็นได้เลยอืม หอมเข้มข้นกลมกล่อมมากค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ อืม อร่อย
ได้เยอะมากเลยค่ะ เนี่ยยังพิมพ์ไม่หมดเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าทานไม่หมดนะคะ เอาเข้าช่องฟรีซได้เลยนะคะ เอาแช่ตู้เย็นทานเย็นๆกรอบๆ โอ้โหหอมอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวกินให้ดูนะ นี่ หอมค่ะ หอมมัน อร่อย ไปก่อนละ สวัสดี บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ